โอเค <coughs> โอเคครับคุณผู้ชม รู้สึกว่าเกม Honkai Impact สาม มันจะอัปเดต มันจะอัปเดต อัปเดตในวันที่พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ ไม่รู้ว่าวันไหนลืมละ มา น่าจะอัปเดตวันนี้พรุ่งนี้นะครับ ผมลืมเว้ย ผมบอก ผมเล่นไอจัง เล่นไอจังเป็นตัวสุดท้ายใช่ไหมเว้ย เออใช่ไหม มันมีท่าพิเศษของสามคนนี้อยู่นะครับ Kiana แล้วก็เมย์ แล้วก็ Bronya มันเป็นเป็นมันเป็นท่าพิเศษนะครับ ผมจะไม่ดูรายละเอียดทั้งหมดนะ เพราะว่าผมดูรายละเอียดทั้งหมดของในแต่ละตัวไปแล้วนะ ผมทำไปหมดแล้วแหละนะครับ ดูไปหมดแล้ว เราจะมาเล่นทีเดียวเลยนะครับ มันจะเล่นทีเดียวเลย เราไม่ดูอะไรมากนะ เข้าใจนะ baby boy โอ้ยทองรองไอ้เหี้ย อันไหน เอ้ย ระดับไหนเป็นระดับระดับไหนวะ ก็ต้องเล่นระดับ S S ไม่ใช่เหรอวะ มันมี สาม S ด้วยเหรอ What นี่นะครับผมเอาใส่ไว้แล้ว เราต้องเปลี่ยนอาวุธเล็กน้อย เป็นเซตนี้ ไม่ไม่ใช่อะไรเว้ย เกลือ เกลือ เกลือแล้วต้องใส่เซตนี้ <laughs> เกลือครับ เกลือ เกลือนะครับ ขออภัยด้วย ต้องเป็นต้องใช้เซตนี้แทน ฮิเม ลีเดีย ฟักเกียว โปเนียก็ต้องใส่ Another King of Reason ประมาณนี้ ผมว่าเล่นได้แค่ สาม เอส นะครับ ไอ้ สอง เอส นะครับ สาม เอส มันไม่ได้ คือปกติแล้วมันตั้งแต่สมัยก่อนมันมีแค่ระดับ สอง เอส ระดับ สาม เอส มันเอาเข้ามาใหม่นะครับ เพราะนั้นแล้วเราจะไม่เล่นนะ มันเข้ามาใหม่เว้ย เล่นไปก็ยาก ตายหาของไม่ครบเล่นก็ยังไงก็ไม่ผ่านอ่ะ ถ้าผ่านให้เตะอ่ะ คิดดู <laughs> ขนาดนั้นเลยนะเว้ย มันยากจริง สิ่งที่เราจะใช้มีแต่ คิว ที อี แบบคู่กับถ้าไม่ตายใหญ่เท่านั้นเองนะครับ ที่เหลือผมทำไปหมดแล้วนะครับ ประมาณนั้น ถ้ากดได้กดได้ท่าไหนก็กดไปท่านั้นแหละ เล่นได้ยังไงก็ค่อยว่ากันแบบนั้นแหละ อะไรยังไงค่อยว่ากันแบบนั้นแหละ โหมดแทชเชอร์ โหมดแทชเชอร์เห็นมันตีนาว เอ้ยอะ คิดไปชี้ไหนเดโฮ เคียน่าสู้ๆลุยสุดขีดเต็มพลัง เอ้ยสลามวาน สลามวานมีค่าใจมึงอะโอ้เนี่ย King of Bless Prison เอ้ย ในดามิกฟูลคลาส ถ้าเราไม่กดล่ะจะเป็นยังไง อ๋อไม่กดก็คือไม่ออกมา <laughs> เสียของไอ้เวรเอ้ย ไม่กดก็คือไม่ออกมาครับ โอเค เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ต้องกดนะเว้ย ต้องกด ต้องกด คราวหน้าต้องกด <laughs> โชว์ให้ชิง โอ้ยอ่ะ หมดเชื่อ โอ้ยอ่ะ ทำไมใช้ไม่ได้วะ เออ ไหนเดนเม่ เอ้ยอ่ะ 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 กูเอ้ยย่าอย่างเดียว <laughs> เอ้ยย่าอย่างเดียว ซอยอ่ะ ซอยอ่ะ โอ้ยเชี่ยอะไรวะ โอ้ยอ่ะ เชียน่า โอ้ยอ่ะ เฮ้ย ต่อไปแล้วก็เก็บมานา เก็บมานาเพื่อใช้ทำให้ตายใหญ่ แล้วเข้า สลามพิกแท็ก ทำให้ตายใหญ่ เร็วเข้า โอ้ยอ่ะ เฮ้ยจะได้ทำให้ตายวะเนี่ย
こんな簡単なクエストに私を呼びたくなかった？
คือคุณอยากมีเรื่องกับผมใช่ไหมครับ คุณทำแบบนี้ คุณทำแบบนี้คุณจะต่อยเดี่ยวกับผมใช่ไหม คุณทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ คุณขี่รถมาได้ยังไง <laughs> เฮีย จริงด้วยสิ แล้วถ้าเป็นคาเรนล่ะ เอาอีกสักหน่อยนะครับ เพราะว่ามัน มันสั้นไปหน่อย ไม่ได้เหรอ
完璧じゃない。
ให้เป็นไปไม่ได้ มันต้องได้เหรอวะ ถ้าเป็นเมย์ล่ะ เมย์ก็ไม่ได้เหรอ โปเนียล่ะ ใช่เหรอ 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 ความไม่แน่นอนเอาเอแล้วกัน ทำไมเขาประกาศ เขาคุยกันในเฟซมันว่ามันใช้ได้ปะ มันว่าเมย์ร่างไหนวะลืมวะ ต้องเป็นเมย์ร่างนี้ปะ ถ้าจำไม่ผิดนะ
怖がらない。
ลุยแบบอัศจรรย์นะ อ๋อก็ใช้ได้อยู่นี่หว่า ถ้าไม่ตายใช้ยากๆนะเว้ย รียากมาก รีถ้าไม่ตายยากมาก คุณเดนไฟอ่ะ ชนะ อะไรวะคุณไม่เห็นหาเลยเลย โอ้ชนะอยู่ตาย มันกันธาตุนี่หว่า มันกันธาตุไอ้เหี้ยมันใช้ไม่ได้ โอ้ชนะ อย่าตายนะมึงอย่าตายนะ ความหวังของหมู่บ้านเนี่ยตายนะ โอ้ยอะเซเบอร์ซอส ความหวังของหมู่บ้านห้ามตายเด็ดขาดเออ ทำไมมันไม่เพิ่มเลือดให้เคียน่าวะ ทำไมมึงไม่เพิ่มเลือดให้กับเคียน่า <laughs> ทำไมมึงไม่เพิ่มเลือดให้กับเคียน่า <coughs> กูว่าแล้ว ไม่รอด ไม่รอด โอเคโอเคผมขอ ไอ้ด่านนี้ก่อนแล้วกัน ไอ้ด่านนี้ก่อนแล้วกัน อยากใช้ท่าไม่ตายสักรอบอ่ะ ตอนเราใช้ท่าไม่ตายมัน มันฆ่าบอสตายเลยไง ผมเลยไม่โอเค ในนี้ร้อนๆว่ะ เหมือนภูเขาไฟจะระเบิดเนี่ยแหละ ต้องลุยสุดขีดเต็มพลังซะแล้ว <coughs> มีแต่ปัญหาเว้ยประเด็นอะ ปัญหาเยอะๆเวน กูเกลียดมึงอนาเธอร์ อนาเธอร์ดิเคต กูเกี่ยวอะไรกูว่าไป กูไม่ผิด <laughs> กูไม่ผิด ได้แค่นี้จริงด้วยแฮะ ได้แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ว่ะ ผมขอรีมานาก่อนแล้วกันนะ ขอรีมานาแป๊บนึง ผมจะบอกว่าไอ้ด่านเมื่อกี้นี้ โดนโปเนียฆ่าหมดนะครับ กูฆ่าไม่ได้ โคตรเหี้ยโอ้ โอเค เรามาเริ่มจากด่านเก่าเลย ว้าย ไม่เห็นอะไรด้วยเวน ไม่เห็นอะไรด้วย <laughs> โอเคโอเคในเมื่อมันจะตายแล้ว ในเมื่อมันจะตายแล้วเอาฟุตใหญ่ไปกระพริบหน่อย เขียนอะ เออสลาม เม เมเหมือนจะใช้ไม่ได้รอบนี้ เมรีมานาช้าแล้ววะ ไม่ได้ไม่ได้ต้องใช้บุ โอ้ยอ่ะ
勝って当然だよ。努力の結果だもん。
ตื่นตื่น โอเคสมบูรณ์แบบไหมพี่ สมบูรณ์แบบแล้วล่ะรอบนี้ ถ้าไม่โอเคก็ไม่เล่นแล้วล่ะขี้เกียจแล้ว ใครมาอะไรวะ วักฟ้า โอเคพอดีแล้ว
今日のことは今日やる。
งานของวันนี้ก็ทำให้เสร็จในวันนี้ถ้าทำได้ก็
手にならないよ。
โอเคอ่านไม่ทันขอบคุณ ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ